ประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ หนึ่งร้อยสามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องแก้ไขเพิ่มเติมประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ เก้าสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องขอความร่วมมือต่อการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารต่อสาธารณะ เพื่อให้การเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารไปสู่ประชาชนเป็นไปด้วยความถูกต้อง ปราศจากการบิดเบือนและความเข้าใจผิด อันจะส่งผลกระทบต่อการรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม คณะรักษาความสงบแห่งชาติจึงมีประกาศว่า ขอให้ยกเลิกความในวงเล็บสามข้อสองประกาศคสช.ฉบับที่ เก้าสิบเจ็ด เรื่องการให้ความร่วมมือต่อการปฏิบัติงานของคสช.และการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารต่อสาธารณะ และให้ใช้ความต่อไปนี้แทน คือการวิพากษ์วิจารณ์การปฏิบัติงานของคสช.โดยมีเจตนาไม่สุจริต เพื่อทำลายความน่าเชื่อถือด้วยข้อมูลอันเป็นเท็จ หากปรากฏว่าบุคคลใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตาม พนักงานเจ้าหน้าที่อาจส่งเรื่องให้องค์กรวิชาชีพผู้นั้นเป็นสมาชิกดำเนินการสอบสวนทางจริยธรรมแห่งการประกอบวิชาชีพ ประกาศแก้ไขครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์ปลัดกระทรวงกลาโหมเป็นตัวแทนคสช.เชิญตัวแทนองค์กรวิชาชีพสื่อจากสี่องค์จากสี่องค์กร คือสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย สมาคมนักข่าววิทยุโทรทัศน์ สภาการหนังสือพิมพ์แห่งชาติ สภาวิชาชีพข่าววิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เข้าพูดคุยในเรื่องประกาศคสช.ฉบับที่ เก้าสิบเจ็ด เพื่อสะท้อนความห่วงใยและข้อกังวลของสื่อมวลชน